สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แวะมาทักทายก่อนกลับอังกฤษนะคะ แสงแดดกระซ่องหน้าต่างนะคะ วันนี้นะเตรียมตัวเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ อยู่เมืองไทยตั้งว่าสามเดือนสิบห้าวันเนาะค่ะเนาะสามเดือนครึ่งพุ่นเด้โดนอยู่จะว่าคิดฮอดอังกฤษ อยู่อังกฤษก็คิดถึงเมืองไทย อยู่เมืองไทยก็คิดถึงเมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคนมันมีแนวข้อดีสิล่ะ กะแวะมาทักทายก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ อยู่เมืองไทยโดนโดนก็ใช้ชีวิตสบาย สบายนะคะ ถอนหญ้า ลกหญ้าถอนหญ้าเฮ็ดสวนวนไปอยู่นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องก็มีความสุขดีเนาะ แต่ว่าถ้ากลับไปนี้ก็จะไปต้องทำหน้าที่เนาะ ชีวิตเมืองนอกบ่ได้ slow life คือเมืองไทยดูแลสามีนะคะ สามีซึ่งซึ่งนั่นแหละกำลังต้องการความช่วยเหลือเนาะค่ะเนาะอยู่ผู้เดียวบ่ได้เฒ่าแล้ว <laughs> ให้ผู้นั้นผู้นี้มาเบิ่งถาเขาเจ้าก็เป็นภาระเนาะค่ะเนาะ เจ้าของก็สิต้องได้กลับไปเบิ่งเลานะคะ บัดนี้สิมาเว้าถึงอัน อยู่เมืองไทยเนาะอยู่อยู่อยู่เมืองไทยกลับกลับมาคราวนี้ก็ได้ ได้ต่อเติมในครัวเนาะค่ะเนาะ ต่อเติมในครัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อีกสองปีพุ่นละบัดนี้พ่อแม่พี่น้องจังสิได้กลับมาเนาะชีวิตเมียฝรั่ง นี่ค่ะหลังบ้านก็ต่อเติมเป็นในครัวเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็จะไปถางไม่ใช่ถางถอนหญ้ากันค่ะหญ้าคือหลายหลาย มีแต่หญ้าเขียวเขียวต้นกล้วยต้นมะฝรั่งก็ใหญ่ขึ้นมาอย่างคักเนาะพ่อแม่พี่น้องถืกปุ๋ยถืกฝนบ่อยากกลับบ้านดอกค่ะ ถ้าไม่กลับก็สงสารเขาเจ้า ต้องกลับไปใช้ชีวิตในเมืองนอกต่อไปเนาะชีวิตเมียฝรั่งเลือกบ่ได้ดอก สิถือว่าเวรกรรมที่มีต่อกันมามันยังบ่เบิดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้องกลับไปดูแลทำหน้าที่ตามเดิมนั่นแหละ มาเบิ่งมะม่วงต้นนี้ ตอนมาใหม่ๆมันต้นเท่านี้ ตอนนี้ หน่วยมันสองหน่วยนี่ต้องกินก่อนก่อนกลับบ้าน ต้องกินก่อนกลับบ้าน เที่ยวมาแย่งอยู่นี่แหละ ถ้าว่าตัดดอกมันถิ่มมันสิดกเต็มต้นเลยเด้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ต้นมันเล็กอยู่ก็เลยสงสาร ข้างบ้านนี่สิน้ำท่วม ต้นละมุดก็เป็นตาย่างอยู่ได้มีการออกดอก ต้นเล็กนิดเดียว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมะฮุง นี่ มะละกอต้นนี้นี่นะ ท่านได้กินได้ค่ะ ต้นมะฮุงต้นนี้ค่ะก็เป็นที่หลังมู ท่าทางจะดกอยู่นะคะ ไปอยู่บ้านโดนกินตะไคร้ใกล้สิเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง คุณ นะคะ มะละกอต้นนี้เนี่ย หน่วยป้อมป้อม คือส่งเป็นตาตายแท้มันไก่น้ำท่วมบ่ น้ำท่วมอยู่ฝั่งนั่นนะคะนะ น้ำท่วมใกล้ๆบ้านนี่เพราะว่า เฮาถมที่สูงที่เขาเจ้าบ่ได้ถมเนาะค่ะเนาะ มันเลยมีน้ำท่วมมันไหมแถวนั้นหั่น อันมาหุ้งตัวนี้กับนี่ ดกอยู่เด้ค่ะ ดกอยู่ แต่ว่าจะพามาดูมะฮงติ่ง <laughs> มะฮงติ่ง นี่มะฮงติ่งงามงาม มะฮงติ่งนะคะ มะละกอติ่ง <laughs> ภาษาไทยติมะละกอติ่ง อันนี้ก็ต้นนี่ก็บักฮงติ่ง ข้างหลังบ้านพี่ ต้นกล้วยก็ออกหน่อดีๆเนาะ แต่ว่าต้นข้าวโพดนี่ แป๊บเดียวนึงก็ใหญ่แล้วเด้ค่ะ ต้นข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว ถ่ายคลิปนี้ แล้วก็สิบ่ได้ถ่ายอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายไปเป็นที่ระลึกก่อนกลับบ้าน พูดน่ะข้างบ้านน้ำท่วม นอกรั้วไปน่ะเขาถมที่สูงที่เขาเจ้าอยู่ตรงกลางเนาะ อีกที่ดินคนหนึ่งกับถมอีกสูงบัดเนี้ย น้ำก็เลยท่วมตรงนี้นี่นี่มันน่ากลัวอยู่นะคะ กลัวอย่างที่ย่านงูย่านที่เข็บเล็บ เล็บแมวเหมือนกันค่ะ ว่าสิมาถอนหญ้า หญ้ากะหลายแมงบงกะมีย่ามนี่โอ้ยไม่ได้น่าอยู่เท่าไหร่หรอกค่าแมงบงนะเนาะ มันเป็นตะย่าน ต้องใส่ถุงมือ ใส่รองเท้าบูทเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะจะถ่ายรูปกลับบ้าน ถ่ายรูปกลับบ้านก่อนก่อนกลับ <laughs> เป็นที่ระลึกเนาะ เวลาถอนหญ้าแล้วมันก็ มันก็โอเคทุกอย่างแหละ นะคะ ถอนแต่รอบต้นไม้ บริเวณบ้านก็ให้เขาตัดเอาเนาะค่ะเนาะตัดหญ้า แล้วแล้วเดี๋ยวพาไปตลาดนัดดีกว่า วันนี้จะพาไปเดินตลาดนัดอีกแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ทักทายกันนี่ค่ะ และเราก็จะไปเดินตลาดนัด <laughs> นะคะ เดินตลาดนัดที่เมืองไทย เบิ่งบรรยากาศไทยๆก่อนกลับอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะ มันมีของกินหลายคักเด้อเห็ดเผาะกันยัง เห็ดเผาะกันยังค่ะ ยังมีขายมาเรื่อยๆนะคะ กบเขียดก็เยอะ ช่วงนี้ปลาก็เยอะมาก อุ้ยปลาไหลปลาไหลปลาไหล ก็อบกบ โอ้กบสด
ห้าสิบบาทเลยค่ะ
กบคั่ว
จ้า
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะยังหลายอยู่เด้อทั้งนี้
เห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนัง
ไป
ห้าสิบบาทเลยค่ะ
นี่ค่ะผู้หิ้วกระตา <laughs> น้องน้องสาวดิฉันเองค่ะพ่อแม่พี่น้อง เออ อันพากันมาตลาดนัดมื้อนี้อยากกินข้าวเหนียวทุเรียนว่าว่าซาน อยากกินข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ ก็ย่างเลาะซะก่อนหาซื้อกับข้าวก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จั่งสิไปซื้อบักทุเรียนกบหลายๆช่วงนี้นะคะ กบ ปลานะคะ อาหารปลาก็ยังมีจิ้งหลงจิ้งหรีดก็มีนี่เบิ่งเขาเฮ็ดปิ้งกบเป็นปิ้งเป็นปิ้ง เอาไปปิ้งที่บ้านได้เลยนะคะ ปิ้งกบกินกับตำบักถั่วเนาะ แซ่บอยู่เด้ค่ะฮวกก็มีฮวกบ้านเพิ่นว่าจานละห้าสิบใส่ขี้มาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อฮวกดอกมื้อนี้บ่อยากฮวก ย่างเลาะไปเรื่อยๆ หาอาหารการกิน ให้ชมบรรยากาศตลาดนัดเมืองไทยไปนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตลาดนัดคนเดินนะคะ จะมีวัน วันอาทิตย์กับวันพุธ อาทิตย์ละสองมื้อนะคะ บ้านอัน Yai L ก็อยู่ใกล้ๆนี่ค่ะย่างมาห้านาทีเนาะ เขาอยู่ที่หน้าเทศบาลนี่เนี่ย อันตลาดนัดนี่ บ้านเฮาก็อยู่หลังเทศบาล เนาะค่ะเนาะ สะดวกมากเลย บ่ต้องไปตลาดสด ถ้าถ้าบ่จำเป็น ก็สิมีของขายอยู่นี่ค่อนข้างครบ ชาวบ้านเขาก็มาขายนะคะ ปลาเข็งนะคะ ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ ของของของชาวบ้านที่ว่าเขาปลูกเองเขาก็เอามาขายอยู่นี่นำเนาะค่ะเนาะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็มี นะคะ อืมอาหารการกิน อุดมสมบูรณ์ค่ะอำเภอโซ่พิสัยนะคะ บอกพิกัดอย่างดี <laughs> อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเนาะ อันตลาดนัดของกินบ้านๆนะคะ มีค่อนข้างครบ มีฮอตอะโวคาโดเด้อ มาจากเวียดนามพุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้จุดประสงค์กับพี่น่ะพริกก็หลายหลายจานละยี่สิบบาทนะคะ พริกเขาปลูกเองนะคะ นี่ หลายคัก ปลาส่งปลาปลาส้ม ปลาตะเพียน มีเพียบนะคะ บางที่ยางผ่านมาได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฟ้าว ค่ะมาพามาชมบรรยากาศเนาะ ตลาดนัดคนเดิน โอ้ มีสาดขายพร้อมตัวนี้ โอ้ นกเด้อจ้านก <laughs> อุ้ย ฝั่งมังคุด อยู่เมืองนอกแพงแพง
โอ้แพงครับโลละร้อยโลสองร้อยแค่นี้ครับเขาจะว่า
ว้ายแล้วมันแล้วมันก็บ่สดน้ำ
เขาสู้ปฏิปฏิเมืองไทยเขาพี่แล้วครับ
แมน มาเมืองไทยต้องกินให้คุ้มค่า
ไต้หวันครับ
อยู่ประเทศอังกฤษ <laughs> แม่นอันนี้ก็แพงแพงอยู่พุ่นหน่วยละสองร้อยเด้อนี่มักอันนี้น่ะ เออ แต่ว่ายายบ่มักดอกแต่ว่าคน โมเขาเจ้ามักกินคนจีนน่ะน่ะ
แม่นครับ
เออ
ก่อนมากินมันเป็นยาระบาย
สิพาไปซื้อทุเรียนค่ะ เห็นรถจอดอยู่
ครับ
อู้อันนั้นสี่ร้อยห้าสิบ เอาไหนดีบุ๊ก
ผม
อู้นู่นเลย
ผมขัดเนื้อมาอยู่ครับ
อันนั้นแปดร้อย
โอ้ตายแล้ว
ห้าร้อยกินแค่สามภูก็พอค่ะสาม
ตายแล้ว
ภูเท่าแขนแม่ค้าเลย
พี่การว่าตายแล้วตายแล้ว
ภูเล็กๆเท่าแขนเนี่ยค่ะ
ได้แล้วค่ะ ทุเรียนสองแพ็คเนาะค่ะเนาะ ทุเรียนผู้บักย้ายหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง แพ็คละแปดร้อยกว่ากับพ่อซื้อเด้ค่ะ เป็นตาแซ่บ ค่ะก็ได้หมูแดดเดียวและเนื้อแดดเดียว พอดีแดดมันยังเหลือหลายอยู่เลยเอามาพึ่งแดดนะคะ มันจะได้ไม่มันจะได้แห้ง ลำไยสดสดจากจังหวัดเลยค่ะ กิโลละห้าสิบนะคะวันนี้ อันนี้ก็ส้มโอสดสดเหมือนกัน เนื้อชมพู ห้าสิบบาท ผลไม้วันนี้ แล้วก็ได้ทุเรียน นี่เลยค่ะ จะทำข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ อันนี้ก็ใส่ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อย หัวกะทินะคะ เกลือ เนาะ คนให้เข้ากัน ผู้ใดเฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนบ่เป็นมาเบิ่งโลดค่ะ ง่ายง่ายแล้วก็แซ่บแซ่บค่ะ กิน เอ่อ กินเองว่าซั่น ทำเองกินเองเนาะ นี่ใส่เนื้อทุเรียนลงไปนะคะ พอกะทิมันเริ่มจะร้อน เราก็ใส่เนื้อทุเรียนฉีกลงไป ให้มันเป็นชิ้นๆอย่างนี้ แล้วก็ต้มต่อนิดหนึ่งไม่ให้เละมากนะคะ พอให้ให้มีเนื้อทุเรียนราดบนข้าวไอ้ข้าวมูนน่ะ นี่ค่ะต้มไปประมาณนี้ ใกล้จะได้ที่แล้วนะ พอพอมันกะทิเดือดเนาะ กะทิเดือดอีกสักครู่ เราก็จะปิดไฟแล้วล่ะ พูดอ่ะ ตอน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  <laughs> แบบอร่อยเลยนะคะ แบบอร่อย ทำเองกินเอง อันนี้ก็ข้าวเหนียวมูนนะคะ ใช้ข้าวเหนียวดำ ตักเสิร์ฟตัวเองเลยค่ะ ข้าวเหนียวดำ หอมหอม ทุเรียนกะรสชาติพอดีพอดีค่ะพี่น้อง ให้เจ้าของแล้วก็สิแจกญาติพี่น้อง ทำข้าวเหนียวมูนเยอะมากนะคะ ซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บแซ่บ เป็นตาเอาไปแจกอยู่ค่ะ แจกพี่น้องหนึ่งครอบครัวสองสาม